ให้เสียงภาษาไทยโดย Zaung1123 SanCh
และกูเอง
กุ๊กกุ๊กเหี้ยอะไร มึงไม่ใช่ไก่ เฮ้ย ฝนตกเหรอ
เฮ้ยพ่อหนุ่มหน้ามนตรงนั้นน่ะที่เขาว่าแถวนี้มีห้องน้ำอยู่น่ะช่วยพาไปหน่อยเด
ยังอีก
หา เฮ้ยลูกพี่จัดการมาหน่อย
อ้าวเฮ้ยโอเค เฮ้ยขี้เกียจพูดอีกรอบนึงเขายังปวดขี้
ฟาตุยผู้แข็งแกร่งทั้งสองคนอยากให้ฉันพาไปเข้าห้องน้ำอย่างนั้นเนี่ย นี่กำลังล้อฉันเล่นอยู่อย่างนั้นเนี่ย
เฮ้ยคิดว่าตลกนึกไงอ่ะปวดตัวอยู่ปวดอยู่เย้
อาชิบือแหมขี้เปื้อนหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยโพท่า ฮึดชึบฮึด ยิ้มฟิน ลืมตาแป๊บหนึ่งฮึดชึบนี่เนี่ย หยอ โคตรเท่
โอ้ย
กระสุนวงจัก
นี่มึงโดนจิ้วจิ้วจิ้ว
จิ้วจิ้วเข้าตูดพ่องอ่ะอ้าวหลบแป๊บหนึ่งขาซ้ำเตะแม่ง
จิ้วจิ้วจิ้ว
ชึบ
เฮ้ยนี่มึงโดนนี่
นี่บล็อกไป
โอ้ยหลุดมือ
ฮึด
นี่มึงโอ้ยโดนจุกคอ
จิ้มเข้าไป
แกต้องชดใช้พันเท่า
มึงจะจับแขนกูอีกนานไหมเนี่ยฮะมันเจ็บนะเว้ยบายยิง ชัชวืบ เหยียบแป้งเลย
โอ้ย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 
ขอดูหมวกแป๊บ
โอ้ยโอ้ย
ลืมตาแป๊บหนึ่ง หล่อเท่ จึ๊บเฮ้ย นี่ไปแกเท่ป่ะ
โอ้ย
เตะอีกทีนึงเหยียบลงไป เฮ้ยอ่อนแอใช่ไหม แค่นี้ก็ยังทำอะไรฉันไม่ได้เลยนะ
แก
ถ้าว่าแกปวดขี้ขนาดนั้นแล้วล่ะก็ครั้งหน้าแกก็ต้องไปหาโถส้วมด้วยตัวเอง อะไรกุ๊กอยู่ได้ไม่ใช่ไก่ เฮ้ยมันเหนื่อยใจนะรู้ไหม งั้นครั้งหน้าฉันจะไปหาห้องน้ำด้วยตัวเองเหมือนกันไม่ต้องมาพึ่งพวกแกด้วย